5 คันครับ จัดทรงมาหล่อแล้ว ต้อนรับนะฮะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมครับทินทบบัณฑิตนะฮะ พาท่านผู้ชมครับมารับชม เจนใหม่แห่งทีมวิเชียรพืชผลนะครับ ตกมาปีนี้ฮะ ก็เล่นรถ6ล้อนะครับท่านผู้ชม ตัดสินใจเลือกเป็นฮีโน่ ในรหัส FC9J 210 นะครับ6ล้อขนาดกลางฮะ กับยาง 825 ปะ เดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะเขาจริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเด็ดนะ <laughs> แค่พามาชมความหล่อฮะ เพราะว่าไม่ได้ปีนบ่อแล้วจะเก็บบ่อแล้วครับท่านผู้ชม งานลูกลังครับโอ้โหลูกลังสวยๆเลย แคทเทอร์พิล่า320 D2 เป็นไงบ้างฮะเห็นข้างหน้านี้หล่อเลย หุ่นมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะผู้ชม ความหล่อเขาบอกว่าใช้ได้เลยครับ ไฟ Daytime Running Light นะฮะ LED ติดตลอดครับท่านผู้ชมในช่วงของเวลากลางวัน บริหารงานโดย เสี่ยกลางแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกตานะฮะ ในทีมของวิเชียรพืชผลเช่นเคยครับท่านผู้ชม ตัวนี้210เต็มเปี้ยเลย FC9J 500 Dominator นะครับเป็นโฉมใหม่ของเขา นี่ก็เป็นโฉมล่าสุดแล้วครับ จัดมาทั้งหมดอยู่5คัน ต่อเป็นดัมแบบกึ่งๆนะฮะ กึ่งสูงกึ่งเตี้ย ก็เป็นอเนกประสงค์ครับ ถอยมาจากชน ลพบุรีนะฮะ นี่ ยังขาดสามช่ากับแต่ลมอยู่ <laughs> เอ้า โอ้ สอบถามแล้วฮะในทีมงานในทีมของ วิเชียรพืชผลนะฮะเขาบอกว่าแรงดีแรงเหลืออยู่เคยแบกกันแล้ว10ตักปีนบ่อขึ้นมา เอาอยู่ครับได้สบายสบายกระบะค่อนข้างใหญ่ฮะเป็นกระบะมาตรฐานเลยนะ ต่อมาจากอู่ของพนัสมาวิน ฝั่งของชลบุรีครับท่านผู้ชมเหล็กค่อนข้างที่จะหนาเลย น้ำหนักตัวรถเปล่าๆก็อยู่ที่ราวๆ3 ตัน 8 ต่อระบบเรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่ในเกณฑ์ของ5ตัน2 5ตัน3ประมาณนี้ฮะ รวมบรรทุกของตัว6ล้อแล้วนะฮะ ก็อยู่ในช่วงไม่เกิน15ตันนะผู้ชม ส่วนคันนี้ครับไปถอยมาที่มหาสารคาม ฮีโน่มหาสารคามนะฮะทรงกระบะนั้นก็คล้ายๆกับทรงกระบะเจ้าตลาดทั่วไปฮะแต่ว่าไม่ใช่3มิตรนะ เดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งครับเป็นทรงของพนัสมาวิม ทรงค่อนข้างที่แปลกหูแปลกตาเลย ค่อนข้างที่จะหนาฮะในมาตรฐานฮะ ต้องยกดิวนี้ให้กับทาง ฮีโน่ไทยรุ่งเรือง ลพบุรีนะครับ4สูบ common rail เทอร์โบนะฮะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่210แรงม้านะครับ แรงบิดทำให้ดีสุดคือ637นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบนะฮะ กับขนาดยาง825ครับนี่คือยางมาตรฐานจากโรงงานที่ให้มา ความหนาของเขาบอกว่า หนาสุดในตลาดแล้ว ในกลุ่มของรถบรรทุกตลาดนะ หนาถึง16ชั้นความหนาของผ้าใบนะฮะ ตรงนี้แหละครับมันจะนุ่มๆหน่อย ถังน้ำมัน200ลิตรครับเครื่อง4สูบนี่ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ วิ่งงานชาวบ้านแบบนี้ฮะกับระยะทางที่ไม่ไกล เฉลี่ยวันหนึ่งก็อยู่ที่วันละประมาณ 500-600 บาทครับ ก็ถือว่าประหยัด มาดูตอนออกตัวท่านผู้ชม นี่ฮะ ทางเริ่มหนืดๆถ้าเกิดว่าปีนทางชันนี่น่าจะมันกว่านี้ครับตัวนี้คือทรงของพนัสมาวิมนะฮะ เหล็กเป็นแบบเหล็กพับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่พับดิเขาบอกว่าเป็นเหล็กขึ้นรูปมาเลย รีดลอนนะฮะ รับประกัน2ปีครับหนาทุกจุดเลย ต่อกาดกันมอไซค์มาให้จากโรงงานแบบนี้เลยครับ สติกเกอร์ ฝั่งของ คนขับ ตัวนี้ติดเองนะฮะงบของเจ้าของ ก็คือคนขับนี่แหละ ทางเสี่ยกลางบอกว่าให้ขับแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นรถตัวเองฮะต้องดูแลรักษาให้ดี รถใหม่ป้ายแดงครับ เพิ่งจะเปลี่ยนป้ายกันเมื่อกี้นี่เอง นี่ สองคันสามคันผ่านไปนะผู้ชม มาดูคันนี้คันสุดท้ายของเรา ในรอบนี้ส่งกันมาอยู่4คัน สำหรับตัวแชทซีของรถนะครับยาวเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะตั้งแต่หัวจรดท้ายเลย มีความยาวอยู่ที่6เมตร55นะครับ6เกียร์เดินหน้าแบบธรรมดานะผู้ชม พร้อม overdrive ก็หมายถึงว่ามันมี จุดที่มันลอยได้นะฮะ ก็คือเกียร์6นี่แหละ สักความเร็ว60นี่ก็ตบเกียร์6แล้วครับก็เป็น overdrive ฮะ ก็ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ ในกลุ่มของเจ้าตลาดเขาก็จะมีแบรนด์ของ Hino แล้วก็ Isuzu นะฮะ ส่วนแรงม้านี่ก็ไล่กันใกล้เคียงกันเลย FRR 210 Hino ก็จะเป็น Dominator FC9J 210 เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เขาบอกว่า หล่อกว่า แล้วก็ภายในค่อนข้างที่หรูหรานะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าครับผมพาไปนั่ง ในหัวเก๋งฮะเขาบอกว่ามัน luxury ขึ้น ดูหรูหราขึ้นนะครับใช้วัสดุเกรด A ในการตกแต่ง ในคลิปนี้ก็ดูการออกตัวการบรรทุก แล้วก็สมรรถนะโดยรวมของเขา ในโซนของจังหวัดสระแก้วค่อนมาทางอรัญญประเทศนะฮะโคกสูง ตาพระยา วัฒนานคร เป็นที่รู้จักกันดีครับวิเชียรพืชผล สายแบกนะผู้ชม <laughs> กับงานขุดอ่างขุดบ่อฮะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นถนนครับก็ต้องทำกฎทำเกณฑ์เขา แม่ เฟืองท้ายมันให้มาค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะฮะ เฟืองท้ายขนาด 4875 เขาบอกว่าเป็นเฟืองทดอัตราทดที่เหมาะสมแล้วครับ ไม่ต้องไปดัดแปลงนะฮะ ตัวนี้คือหน้าดินนะผู้ชม เดี๋ยวก็จะเป็นงานอีกสเปคหนึ่ง เอาในคลิปนี้ เอามาฝากกันแบบชิมลางกัน อย่าลืมนะครับในคลิปหน้าพาไปดูภายในของตัว FC9J 210 Dominator ว่าจะหล่อเหมือนหน้าตาไหม ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย